สวัสดีครับ ผมโอมจากดูหนังนอกกระแสนะครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวความรู้สึกเรื่อง TENET นะครับผม หนัง TENET เนี่ยมันไม่ได้นอกกระแสแล้วมันในกระแสสุดๆเลยนะครับผม แต่ผมก็อยากจะมารีวิวนะว่ารู้สึกยังไงมั่งเวลาที่ดูหนังเรื่องนี้นะครับ ความรู้สึกของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย เป็นหนังแอคชั่นที่มันมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะ ถึงแม้ว่าโนแลนเนี่ยเขาจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการย้อนเวลานะ แต่อย่างน้อยอ่ะมันก็พูดถึงการ ถอยหลังของเวลา คือพอเราพูดถึงเรื่องการย้อนเวลาเนี่ย เราจะเข้าใจว่าเราเข้าไปในเครื่องย้อนเวลาแล้วก็ว้าไปในจุดที่เราอยากจะไป สามปีที่แล้ว ห้าปีที่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราไปโผล่ตรงนั้นเลยเหมือนว้าไป แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันพูดถึงเรื่อง เอ่อ การย้อนกลับของวัตถุ ซึ่งรวมไปถึงตัวคนด้วยแล้ว ผมรู้สึกว่ามันก็น่าสนใจมากๆเลยนะ สิ่งที่ผมชอบของหนังโนแลนมากๆเนี่ยก็เป็นเกี่ยวเรื่องหนังวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละที่เขามักจะเอาทฤษฎีวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยมาปรับใช้มีภาพจำลองเขาแล้วสื่อสารออกมาโดยหนัง ซึ่งก็ตั้งแต่ Interstellar แหละที่เขามีจำลองภาพของมิติที่ห้า ซึ่งเอาจริงๆไอ้มิติที่ห้าเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ยังนึกภาพไม่ออกเลยนะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่โนแลนเนี่ยสามารถเนรมิตมันออกมาได้นะครับผม พอมาถึงเรื่อง TENET เนี่ยเขาก็จินตนาการถึงโลกที่มันเหมือนกับย้อนถอยหลัง ก็สามารถที่จะเป็นโลกคู่ขนานไปกับโลกที่มันเดินหน้าไปตามจริงด้วยซึ่งเขาก็ใช้ทฤษฎี Grandfather Paradox มาควบคู่ด้วยนะ ที่เป็นทฤษฎีที่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปฆ่าปู่แล้วเนี่ย เราจะมีตัวตนอยู่หรือเปล่า ซึ่งในหลักความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเราย้อนเวลากลับไปฆ่าปู่ก็จะไม่มีเราเนี่ย แต่เอาจริงๆ เราไม่สามารถกลับไปฆ่าปู่ได้หรือเปล่า เพราะว่า ถ้าไม่มีปู่ก็ต้องไม่มีเราแต่แรกก็ดิ กลายว่าปู่ก็ต้องไม่โดนฆ่าสิ มันเลยกลายเป็นทฤษฎีที่แบบว่ามันก็เลยกลายเป็นทฤษฎีโลกแตก แล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เขาก็เลยบอกว่ามันอาจจะเป็นทฤษฎีที่เป็นเกิดโลกคู่ขนานขึ้นผมว่าไอ้ไอ้โลกคู่ขนานเนี่ยโนแลนเขาก็เอามาปรับใช้กับหนังเรื่องนี้ด้วยนะ ก็เลยรู้สึกว่ามันมีหลายๆทฤษฎีหลายๆอย่างมากที่เขาเอามาใส่ไว้ในหนังเรื่องนี้ ซึ่งเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็คือการขบคิดตามไปตลอดเวลานะ แต่ ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราคิดตามไม่ทันหรือว่าหนังมันไปถึงไหนตอนไหนแล้วเนี่ยเรายังคิดเรื่องเดิมๆอยู่เนี่ยแม่งจะกลายเป็นไม่สนุกแล้ว เราก็ต้องบางทีก็ต้องปล่อยความคิดไปบ้างแล้วก็แบบสนุกไปกับหนังนะเหมือนที่หนังมันบอกไว้นะไม่ต้องหาเหตุผลอะไรแค่รู้สึกไปกับมันก็พออะไรเงี้ยแต่ในความสนุกของการขบคิดของหนังเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวละครต่างๆเนี่ยมันขาดหัวจิตหัวใจไปมากเลยนะครับผมอย่างเช่นตัวพระเอกเนี่ยที่มัน ทำภารกิจล้มเหลวแล้วก็ได้รับภารกิจใหม่มาแล้วมันก็ทำภารกิจนั้นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งผมก็ไม่รู้สึกว่ามันมีแรงจูงใจอะไรที่จะต้อง ทำภารกิจนี้ให้มันสำเร็จ หรือว่าตอนที่มันจะช่วยนางเอกเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกอินเลยนะว่าเอ๊ะนี่มันก็เมียของคนอื่น <laughs> มึงทำไมแบบมึงต้องไปช่วยมึงพระเอกพระเอกจนรู้สึกว่ามันไม่มี background อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าการกระทำของพระเอกหลายๆอย่างเนี่ยมันน่าเชื่อหรือว่าอย่างตัวร้ายเนี่ย ที่ เป็นโรคมะเร็งตับอ่อนที่ใกล้จะตายอยู่แล้วแล้วก็มีความคิดว่า ถ้ากูจะตายคนอื่นก็ต้องตายไปด้วยกันแล้วก็จะระเบิดโลกให้แตกเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่เป็นมิติที่เป็นแบบตัวร้ายตัวร้ายเป็นวายร้ายมากๆแล้วก็ไม่มีมิติอื่นเลยกลายเป็นแบบเป็นตัวละครที่แบนมากๆนะครับผมซึ่งเอาจริงๆกลายเป็นว่าตัวละครหลักๆที่ผมรู้สึกว่ามันดูเท่กว่าพระเอกก็คือเป็นตัวละครนิวนี่แหละดูเท่กว่าพระเอกผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบตัวละครนี้มากๆมันก็เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์และพอถึงตอนจบเนี่ยผมว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ใครๆก็น่าจะรักอะซึ่งในความทะเยอทะยานของโนแลนในครั้งนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเปี่ยมล้นไปด้วยไอเดียที่สดใหม่นะเปิดมิติของวงการภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนังที่ไม่ควรพลาดจริงๆนะถึงแม้ว่าจะดูจนจบแล้วเราไม่เข้าใจหรือว่างงบางจุดเนี่ยแต่ผมว่าเราสามารถสนุกไปกับมันได้นะครับผมอืมและหลังจากนี้ครับก็คือการวิเคราะห์หนังจากผมนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันก็จะมีสปอยด้วยนะใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูก่อนได้นะครับผมส่วนคนที่ดูแล้วเนี่ย ก็มาชวนขบคิดไปด้วยกันนะฮะซึ่งคำถามข้อแรกนะครับก็คือนิวเนี่ยตายหรือเปล่าซึ่งผมว่าใครดูเนี่ยก็จะรู้สึกได้นะครับว่านิวเนี่ยตายแน่นอนนะฮะ แล้วมันก็รู้ด้วยนะครับว่ามันจะต้องตายมันยังพูดกับตัวเองอยู่เลยว่าแบบเอ้ยเนี่ยเป็นไงฉันช่วยนายทันหรือเปล่าซึ่งมันรู้อยู่แล้วนะว่าตัวเองเนี่ยต้องกลับไปช่วยและรู้ด้วยว่าตัวเองจะต้องตาย แต่ก็ยังมีคำพูดที่มันชอบพูดอยู่ว่าแบบอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นจุดที่ทำให้ตัวพระเอกเนี่ย ก็มองว่าแบบเฮ้ย มึงจะไปตายเพื่อช่วยกูไว้เหรอ ซึ่งในหนังมันก็เฉลยแหละว่าสุดท้ายคนที่ส่งนิวมาเนี่ยก็คือพระเอกในอนาคตซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็จะได้แบบฝึกร่วมรบด้วยกันแล้วก็ ส่งนิวเนี่ยมาช่วยตัวเองในอดีตซึ่งเอาจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าหนังเนี่ยมันมีความโบรแมนต์อยู่นะเออคืออย่างตัวพระเอกกับนางเอกเนี่ยคือยังมีหลายๆซีนที่ผมรู้สึกว่าพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูรักนางเอกอะไรขนาดนั้นที่จะไปช่วยเขานะก็อาจจะมองว่าเอ้ยแม่งเหมือนศูนย์ศูนย์เจ็ดว่ะที่แบบช่วยหญิงสาวสวย แต่เอาจริงผมกลับไม่ได้รู้สึกว่าตัวพระเอกเนี่ยมันมีความหลงรักตัวนางเอกเลยนะคือมันไม่มีซีนไหนที่มันรู้สึกเลยว่าสองคนนี้แม่งมีแบบเคมีที่มันจะมารักกันจะมาจูบกันเลยถึงว่าตัวนางเอกเนี่ยจะ มีคำพูดที่มันทำให้รู้สึกล่อแหลมก็ตามไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเอ้ยเขาจะคิดว่า ฉันกับเธอเนี่ยเป็นชู้กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่กลับกลายว่าไอ้ความรู้สึกที่ตัวพระเอกมีต่อนิวเนี่ย มันอาจจะเป็นความรักของเพื่อนฝูงแบบการสู้รบไปด้วยกันเป็นเพื่อนที่เคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันเนี่ยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมวลตรงเนี้ยแม่งยังดูน่าสนุกกว่าอีกแล้วพอตัวนิวมันไปตายเนี่ยแต่เวลาของตัวพระเอกเนี่ยมันยังดำเนินต่อไปแล้วจะได้ไปเจอนิวในอนาคตเนี่ยมันเหมือนกับโอ้ทั้งสองคนเนี่ยแบบ จะรอเวลาที่จะได้มาเจอกันอีกครั้ง กลายเป็นเพื่อนร่วมรบ ผมรู้สึกว่ามวลตรงนี้แม่งยังดูโรแมนติกมากกว่าพระเอกกับนางเอกอ่ะอืมแล้วด้วยความที่นิวเนี่ยมันมาจากอนาคตแล้วก็รู้จักตัวพระเอกมาก่อนอยู่แล้วอย่างเช่นเรื่องโค้กอย่างเงี้ยมันก็รู้นะว่าพระเอกเนี่ยชอบกินไดเอทโค้กซึ่งแบบโอ้โหแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็จำกันได้เว้ยอะไรเงี้ยมันกลายเป็นเหมือนแบบเรื่องโรแมนติกขึ้นมานะผมเลยรู้สึกว่ามวลของสองคนเนี่ยน่าติดตามมากกว่าอีกนะครับผมแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมคิดนะทุกคนอาจจะไม่ได้คิดเหมือนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมและข้อสองนะครับตอนจบตัวร้ายตายหรือเปล่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าขบคิดมากอีกอย่างหนึ่งเลยนะเพราะว่าตัวร้ายเนี่ยมันจะใส่นาฬิกาที่เหมือนเช็ค อัตราการเต้นของหัวใจได้ซึ่งไอ้พวกตัวเอกเนี่ยมันก็บอกอยู่ว่าไอ้ระเบิด มันอาจจะเชื่อมต่อกับ นาฬิกาของตัวร้ายก็ได้นะถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวร้ายมันแบบหัวใจหยุดเต้นเนี่ยมันอาจจะเกิดการระเบิดขึ้นไอ้ตอนที่นางเอกเนี่ยปีนในตัวร้ายแล้วก็แบบไหลลงมาจากเรือเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวร้ายมันไม่น่าตายนะไม่งั้นระเบิดมันก็ต้องระเบิดแล้วดิแต่ไอ้จังหวะนี้เนี่ย มันก็ทำให้เกิด โลกคู่ขนานขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าในจังหวะที่ตัวนางเอกเนี่ยมันย้อนกลับไปฆ่าตัวร้ายเนี่ยแล้ว ตัวมันเองกับลูกที่นั่งเรือมา จะมาที่เรือลำใหญ่เนี่ยกลายเป็นว่าตัวร้ายเนี่ยตายไปแล้วแล้วนางเอกเนี่ยมันเอาตัวร้ายไปด้วยซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็ไปสอดคล้องกับทฤษฎีที่บอกเกี่ยวกับเรื่อง Grandfather Paradox นะที่พระเอกเนี่ยมันเคยถามไอ้ตัวนิวไว้ว่าเอ้ยถ้ากลับไปฆ่าปู่เนี่ยแล้วเราจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรซึ่งไอ้นิวเนี่ยที่จบปโทฟิสิกส์มาเนี่ยมันก็บอกว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พวกตัวร้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้สนใจนะมันอยากจะทำลายล้างโลกก็ทำลายไปไม่มีใครมาคิดถึงเรื่องนั้นหรอก แต่ ในความเป็นจริงเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาบอกแล้วว่าถ้าจะทำทฤษฎีนั้นเนี่ย คือมันจะกลายเป็นแบบเกิดโลกคู่ขนานขึ้นมาซึ่งผมก็เลยเข้าใจว่าไอ้โลกที่นางเอกเนี่ยไปยิงไอ้ตัวร้ายแล้วก็ลากไปกับน้ำเนี่ยก็มีอีกโลกนึงและอีกโลกนึงที่เป็นตัวนางเอกได้ดูแลลูกเนี่ยก็มีอีกโลกนึงเหมือนกันนะครับผมซึ่งผมเข้าใจไปแบบนี้นะไม่รู้เพื่อนๆคิดยังไงนะฮะเราก็เดาไม่ออกนะว่ามันตายหรือไม่ตายกันแน่เพราะว่าแบบนางเอกมึงยิงผัวมึงขนาดนั้นอะแล้วแบบโอ้โหไหลลงมาจากเรือแบบกระแทกปึงปังปึงปังไอ้ความกวนความที่จะให้คนดูหนังจบเนี่ยแล้วเอาไปขบคิดต่อเนี่ย มันก็แฝงอยู่ในคำพูดทุกเวลาทุกครั้งเลยนะครับผมก็เป็นความเทพของเขาเหมือนกันนะแม้แต่บทพูดเนี่ยเขาก็จะเอาให้กริปเลยนะครับผมอืมซึ่งผมว่าตัวโนแลนเองเนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะเก็บปริศนาหลายๆอย่างเอาไว้ให้คนไปขบคิดต่อนะเหมือนอย่าง Inception ที่ตอนท้ายเนี่ยพระเอกมันหมุนไอ้ลูกดิ่งแล้วก็หมุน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 ไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ไม่บอกว่า สุดท้ายแล้วพระเอกเนี่ยแม่งอยู่ในโลกแห่งความฝันหรือในโลกแห่งความจริงให้คนเนี่ยเอาไปคิดต่อกันเองก็สไตล์หนังเขานะครับผมโนแลนเขาจะชอบทำให้เป็นปริศนาตลอดเลยนะและทำให้คนเนี่ยต้องไปดูอีกรอบนะครับผมฉลาดมากเลยนะฮะ <laughs> ต้องเสียตังค์ดูอีกรอบนึงนะครับผมแต่อย่างไรนะครับ ผมก็ให้คะแนนไปที่ แแปดจุดห้า คะแนนเลยครับ แล้วทุกท่านที่ดูหนังเรื่องนี้มาแล้วเนี่ยแล้วก็ฟังวิเคราะห์คลิปนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างมีอะไรจะเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรจะมาแย้งกับผมช่วยกันขบคิดก็ได้นะครับผมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมก็ลองมาคุยกันนะฮะแล้วถ้าใครชอบฟังรีวิวฟังวิเคราะห์ฟังสปอยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับส่วนคลิปนี้ครับผมโอมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ